สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้ามาสู่วิดีโอ Mindset บทเรียนที่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ผมชื่อณัฐวุฒิ ภู่เพชร อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี การศึกษาของผมนะครับ ปัจจุบันผมยังศึกษาอยู่สาขาบริหารเอกการตลาดชั้นปีที่สี่นะครับ แล้วก็ตัวผมเองดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารสูงสุดนะครับ ของทีม Elite เอส เอส ซี นะครับ ทีมออนไลน์อันดับหนึ่งของบริษัท Join and Coin รวมไปถึงผมยังทำหน้าที่เป็นโค้ชสอนทำการตลาดให้กับบุคคลทั่วไปอีกด้วยนะครับ และก็ยังเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดให้กับบริษัท Join and Coin ด้วยครับ ส่วนผลงานของผมนะครับ ผมสร้างรายได้หกหลักจากที่บ้านตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมมีรายได้หกหลักต่อเดือน จากธุรกิจออนไลน์โดยที่ไม่ได้เดินออกจากบ้านเลยแม้แต่ก้าวเดียวนะครับ คุณอยากรวยหรือประสบความสำเร็จใช่หรือไม่ครับถ้าคำตอบของคุณคือว่าใช่คุณคิดถูกแล้วครับที่มาเปิดดูวิดีโอตัวนี้ เพราะวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมได้จัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปันแนวคิดสำหรับคนที่ต้องการอยากรวยหรือประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของวิดีโอในตัวนี้นะครับ เรามาทำความเข้าใจความหมายของคำว่ารวยกันก่อน สมัยก่อนนะครับ ตัวผมเองเนี่ยมีความเข้าใจแบบผิดๆว่าคนที่รวยนะครับ คือคนที่มีรายได้เยอะหรือหาเงินได้เยอะๆ ซึ่งมันจริงแค่ครึ่งเดียวครับ คนรวยที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่คนที่หาเงินได้เยอะๆ แต่เงินที่หามานั้นนะครับ จะต้องมาควบคู่กับคำว่าอิสรภาพทางการเงินด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะรวยหรือไม่รวยแข่งกันที่สองอย่างครับ คือเงินที่หามาได้กับสองเวลาที่เหลืออยู่ บางคนนะครับ หาเงินมาได้เยอะเลย แต่ไม่เหลือเวลาในการใช้เงินเลยครับ ไม่เหลือเวลาให้กับครอบครัว หรือว่าไม่เหลือเวลาให้กับคนที่เรารักเลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้เงินมานะครับ คุณจะต้องแลกไปด้วยเวลาและสุขภาพครับ งั้นผมขอถามเพื่อนๆทุกคนนะครับ ว่าถ้าวันนี้ผมให้เงินเพื่อนๆทุกคนคนละสิบล้านบาท แต่ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปอยู่ในเกราะ เพื่อนๆคิดว่าจะเอาไหมครับ หลายคนคงตอบในใจว่าไม่เอาแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับคำว่าเงินมันจะต้องมาควบคู่กับคำว่าอิสรภาพทางการเงินด้วยครับ ผมเลยได้แบ่งรายได้ในโลกนี้ออกเป็นสองประเภท คือหนึ่งนะครับ รายได้แบบ Active Income คือรายได้ที่เพื่อนๆไม่สามารถหยุดได้ครับ คือจะต้องทำงานไปตลอดชีวิต ถ้าหยุดเมื่อไหร่รายได้เพื่อนๆจะหยุดทันที เพื่อนๆที่มีรายได้อยู่ในหมวดหมู่ของ Active Income นะครับ จะอยู่ในประเภทที่ว่ายิ่งทำยิ่งรวย เมื่อยิ่งรวยก็จะยิ่งยุ่งครับ จริงไหมครับ บางคนบอกว่าวันนี้ฉันมีรายได้เป็นล้านเลยต่อเดือน แต่ว่าจะต้องทำงานทุกวันนะครับ หยุดไม่ได้เลย งานยุ่งมากๆ นั่นเขาไม่ได้เรียกว่าคนรวยนะครับ คุณรวยจริง แต่คุณไม่ได้มีอิสรภาพทางการเงินครับ เพราะฉะนั้นรวยได้แค่ครึ่งเดียวครับ แต่คุณไม่เหลือเวลาครับ เนื่องจากว่าเวลานะครับซื้อคืนไม่ได้ด้วยเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีเวลามาพร้อมกับเงินจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ สองสิ่งนี้มันเลยมาควบคู่กันครับระหว่างคำว่าเงิน กับคำว่าอิสรภาพทางการเงินครับ ส่วนรายได้ในแบบที่สองนะครับผมเรียกรายได้ในช่องทางนี้ว่ารายได้แบบ passive income ครับ คือรายได้ที่คุณสามารถหยุดได้นะครับคือทำแค่เพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วหยุดรายได้ในหมวดหมู่นี้นะครับเมื่อเพื่อนๆยิ่งทำโอเคยิ่งรวยครับ แต่เมื่อยิ่งรวย แล้วจะไม่ยุ่งครับ จะแตกต่างจากรายได้ในช่องทางแรกนะครับเพราะว่าเพื่อนๆทำ แล้วสามารถหยุดได้แต่ในช่องทางแรกทำแล้วไม่สามารถหยุดได้ครับ คราวนี้เรามาดูประเภทของคนรวยกันบ้างเมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้พูดเกี่ยวกับความหมายของคำว่ารวยกันไปแล้วนะครับเพื่อปรับทัศนคติว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนยังคงเข้าใจผิดอยู่ว่าคนรวยคือคนที่หาเงินได้เยอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับคนรวยก็มีสองแบบคือรวยแบบไม่มีอิสรภาพทางการเงินกับรวยแบบมีอิสรภาพทางการเงินนะครับคราวนี้เนี่ยประเภทของคนรวยนะครับคนรวยนะครับนั้นมีอยู่สองประเภท หนึ่งนะครับรวยแบบเถ้าแก่ รวยแบบเถ้าแก่คืออะไรครับ รวยแบบเถ้าแก่ก็คือบ้านรวยอยู่แล้วพ่อแม่รวยอยู่แล้วแล้วเราเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวพยายามที่จะเข้ามาดูแลกิจการต่อจากพ่อแม่อีกทีหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่ารวยแบบเถ้าแก่หรือรวยแบบคิดเหมือนเถ้าแก่นั่นเอง แต่ประเภทที่สองนะครับหลายๆคนอาจจะยังเป็นแบบนี้อยู่ก็คือรวยแบบลูกเถ้าแก่ คือพ่อแม่ฉันรวยอยู่แล้วแต่ฉันก็ยังใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยแบบนี้นะครับมีคำกล่าวอยู่คำกล่าวหนึ่งกล่าวไว้ว่าความรวยอยู่ได้ไม่ถึงรุ่นที่สาม เพราะมันจะหมดตั้งแต่รุ่นเราเมื่อถึงรุ่นลูกของเรานะครับ เขาก็ต้องไปสร้างใหม่ หรือกลับไปจนใหม่แล้วเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวกลับมารวยใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งลำบากมาก เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องเลือกเอาว่าวันนี้นะครับอยากรวยแบบเถ้าแก่หรืออยากรวยแบบลูกเถ้าแก่ คิดแบบคนรวย เรามาดูกันนะครับว่าคนรวยคนจนคิดต่างกันยังไงทำไมคนรวยถึงรวยเอารวยเอารวยเอาแล้วทำไมคนจนถึงจนลงจนลงจนลงนะครับผมบอกได้อย่างแรกเลยก็คือคนรวยเนี่ย เขาสร้างสินทรัพย์ครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับเพื่อนๆเคยดูนิทานเรื่องห่านทองคำไหมครับ ที่มันจะมีสองสามีภรรยานะครับได้ห่านทองคำมาหนึ่งตัวแล้วห่านตัวนี้จะออกไข่ทุกๆวัน นะครับถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะครับคือคนรวยเนี่ยเขาทำงานเพื่อสร้างห่านทองคำ เพื่อให้ห่านตัวนี้ออกไข่ให้เขาทุกวันนะครับก็เลยเป็นรายได้ในช่องทางที่เรียกว่า passive income นั่นเอง แต่คนจนนะครับสร้างหนี้สินนะครับ ก็คือการทำงานเพื่อแลกกับไข่ห่าน หรือที่เราเรียกว่าเงินนั่นเองเอาเวลาแลกกับเงิน คราวนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าคนรวยสร้างสินทรัพย์เนี่ยเขาสร้างสินทรัพย์ยังไง งั้นผมขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆหลายคนเคยเรียนบัญชีมาถูกต้องไหมครับ สินทรัพย์ในเชิงของบัญชีเนี่ยอาจจะเป็นบ้านเป็นรถอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นนาฬิกาเสื้อผ้านั่นคือสินทรัพย์ในเชิงของบัญชีแต่สินทรัพย์ในเชิงของคนรวยนะครับมันไม่ใช่ สินทรัพย์ในเชิงของคนรวยนะครับมันคืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณลงทุนไปแล้วแล้วเพิ่มมูลค่าให้กับคุณในอนาคต นั่นเขาเรียกว่าสินทรัพย์ครับอย่างเช่นที่ดินอย่างเช่นหุ้นนะครับ ส่วนคนจนนะครับที่ผมบอกว่าสร้างหนี้สิน นะครับหนี้สินในที่นี้นะครับสำหรับคนรวยนะครับคืออะไรก็แล้วแต่ ที่เมื่อคุณลงทุนไปแล้วหรือซื้อมาแล้วนะครับลดมูลค่าลงทันทีผมยกตัวอย่างอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือครับ ไม่ต้องอะไรมากครับเพื่อนๆจ่ายเงิน ได้โทรศัพท์มาถูกต้องไหมครับ ยังไม่ต้องแกะกล่องโทรศัพท์ก็ราคาตกแล้ว นะครับอันนี้ผมเรียกเป็นศัพท์ส่วนตัวว่าอุปกรณ์ละลายทรัพย์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้อย่างชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยทำไมคนรวยเนี่ย เขาชอบซื้อคอนโดมาปล่อยให้เช่านะครับเขาชอบเล่นหุ้นชอบซื้อที่ดิน เขาก็รวยเอารวยเอารวยเอาเพราะเขาสร้างห่านทองคำไงครับแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ทำ passive income ให้เขาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแต่เรานะครับทำงาน เอาเวลาเพื่อแลกกับไข่ห่านทองคำหรือที่เราเรียกว่าเงินนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากเป็นคนรวยนะครับเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนวิธีคิด เราต้องคิดแบบคนรวยครับคิดแบบเถ้าแก่ไม่ได้คิดแบบลูกเถ้าแก่ครับ และสุดท้ายนะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดผมเชื่อว่ากฎเนี้ยเพื่อนๆหลายคนคงเคยได้ยินมาแล้วว่าถ้าเราคิดยังไงเราก็จะได้อย่างนั้นถูกต้องไหมครับสมัยก่อนเนี่ยตัวผมเองนะครับก็มีความคิดว่าถ้าเราอยากรวยเราก็เพียงแค่ว่าคิดว่าเราเนี่ย จะต้องรวย ซึ่งผมก็เข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎเนี้ยมาโดยตลอด จริงๆแล้วนะครับกฎนี้เนี่ยมันไม่ได้สนใจหรอกว่าเราคิดอะไร แต่มันสนใจในสิ่งที่เราเป็นต่างหากล่ะครับ เคยไหมครับว่าทำไม คนสองคนนะครับเรียนมาด้วยกันนะครับนั่งโต๊ะติดกันลอกการบ้านกันแต่ทำไมเวลาผ่านไปสิบปีกลับมาเจอกันอีกคนหนึ่งรวยอีกคนหนึ่งจน ถูกต้องไหมครับ ทั้งๆที่ทั้งสองคนนี้คิดว่าอยากรวยเหมือนกัน เพราะว่ากฎนี้นะครับมันไม่ได้สนใจสิ่งที่เราคิดบางคนเนี่ยคิดอย่างเดียวครับอยากรวยอยากรวยอยากรวยสุดท้ายมันก็ได้เป็นแค่ความฝันเพราะคุณไม่เคยลงมือทำถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าวันนี้นะครับเพื่อนๆอยากรวยแล้วเพื่อนๆทำตัวเป็นเหมือนในสิ่งที่เพื่อนๆคิด คือลองคิดว่าคนรวยเนี่ยเขาคิดยังไงแล้วเราก็ปฏิบัติตามแบบนั้นคนรวยเขาขี้เกียจหรือเปล่า คนรวยเขาสร้างสินทรัพย์เขาไม่ได้สร้างหนี้สินถูกต้องไหมครับเราก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่คนรวยเขาเป็นแล้วกฎนี้นะครับมันจะดึงดูดในสิ่งที่เพื่อนๆคิดเข้ามาจริงๆคือเมื่อเพื่อนๆทำตามเหมือนในสิ่งที่เพื่อนๆเป็นนะครับเพื่อนๆก็จะได้ในสิ่งที่เพื่อนๆทำโดยมันมีทฤษฎีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือเมื่อคุณทำ x คุณก็จะได้ x ไม่มีหรอกครับที่ทำ x แล้วได้ y แต่หลายๆคนนะครับพอทำ x แล้วอยากได้ y ผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้ทำงานประจำแต่อยากรวยมีรายได้เดือนละเป็นล้าน ซึ่งมันไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลย ถ้าเราไม่ได้สร้างธุรกิจด้วยตัวของเราเอง ถูกต้องไหมครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับบิดาของระเบิดปรมาณูนะครับก็ได้กล่าวคำกล่าวเอาไว้อยู่คำกล่าวหนึ่งว่า คนที่ทำแต่สิ่งเดิมๆแล้วคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆนะครับคือคนวิกลจริตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้จงทำในสิ่งที่ไม่เคยทำครับ แล้วเราจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้จริงๆครับ แต่เพราะวันนี้เนี่ยที่เรายังไม่ได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้เพราะเรายังทำแต่ในสิ่งเดิมๆอยู่ครับ ในสิ่งที่เราเอาแต่ได้แค่คิดว่าเอ้ยทำไมเขาถึงรวยแล้วทำไมเราถึงจนเพราะเรายังไม่ได้เปลี่ยนตัวเองยังไงล่ะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะครับสวัสดีครับ